โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในหน้าเว็บนะครับ <laughs> ตอนนี้อยู่ใน Demonfall นะครับ ก็เป็น Blessing Tier List นะครับ ก็เป็นปราณจัด Tier List นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Tier List ส่วนตัวที่ผมกำลังจะจัดขึ้นมานะ ก็คือความคิดเห็นของผมนะครับ ที่ผมไปบวกกับ Demon Slayer อะไรทั้งหลายเนี่ย ไปบวกกันเยอะแยะเนี่ย ก็ทำให้ผมรู้เลยว่าไหนอ่อนอันไหนเก่งบ้างนะครับ แต่มันก็แล้วแต่ผู้ใช้แหละ ในคอมโบกันเอาเองเนาะ อันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ งั้นก็มาเริ่มกันเลย อันนี้กราฟอันนี้ทุกคนอาจจะงงหน่อยครับ งั้นเดี๋ยวผมจะแทนด้วยภาพแล้วกันเนาะ ทำให้คุณจินตนาการภาพนี้ไว้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอบอก passive เล็กๆแล้วกันนะ แต่ละปราณเนาะ โอเคครับ ความสามารถแรกของแต่ละปราณนะครับ ความสามารถแรกของปราณลมนะครับ จะมี passive อย่างหนึ่งก็คือ จะทำให้เราเวลาเดินเนี่ย เราเดินไวขึ้นนะครับผม หรือว่าการกลิ้งตัวเนี่ยจะไวขึ้น เอ้ย ไม่ใช่การกลิ้งตัวเดี๋ยวเขาเรียกว่าการวิ่ง กด W 2 ทีเพื่อวิ่งครับ จะไวขึ้นนั่นเองนะครับ จะไวขึ้นกว่าชาวบ้านเขานิดหน่อยเนาะ โอเคครับ ปราณต่อไปแล้วกันเนาะ ปราณ Thunder นะครับ ปราณ Thunder เนี่ยก็จะมี passive พิเศษนะครับ ก็คือทำให้ดาบตัวเองเนี่ยมี Electric นะครับ ก็คือดาบตัวเองเนี่ยจะมีสายฟ้าแบบปิ๊ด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 ตลอดนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีความสามารถพิเศษก็คือ มีสิทธิ์ที่จะติด mini stun ได้ด้วยนะ เวลาเราโจมตีอยู่นะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วต่อไปก็เป็น Water Breath นะครับ ก็คือปราณน้ำนั่นเองนะครับ ปราณน้ำเนี่ยจะทำให้คุณสามารถมีลมหายใจที่มากขึ้นกว่าชาวบ้านเขาถึง 15% เลยนะครับ ก็คือทำให้ตัวเองสูดลมหายใจได้มากขึ้นเพื่อคอมโบต่อไปให้ได้ยาวขึ้น ก็คือแนะนำอยู่พอตัวเลยนะฮะ โอเคครับ อันนี้มาพูดถึง passive คร่าวๆนะครับ passive ของเรนโกคุเนี่ย อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ สำหรับปราณไฟก็คือทำให้ทุกฮีทของตัวเองเนี่ยจะติดไฟนะครับผม ติด burn นะครับ คือเป็นอะไรที่แนะนำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหมอกนะครับ หมอกไม่มี passive นะครับผม <laughs> อันนี้นะครับ โอเคครับ มาดูการจัด tier list กันได้เลยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ โอเค งั้นมาเริ่มจากที่ปราณแรกเลยนะครับ ปราณลมนั่นเองนะครับ rank D rank D ของเราเนี่ยก็จะเป็น ไม่นอกเหนือจากใครแล้วครับ ปราณลมครับ <laughs> เพราะปราณลมเนี่ยมีระยะที่ค่อนข้างที่จะใกล้เนาะ แล้วก็ต่อให้อัพไปเท่าไหร่เนี่ย ท่ากระบวนท่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นท่าใกล้ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ท่าที่ไกลๆก็จะเป็นท่าพุ่งของมันนะครับผม อันนี้คงพูดอะไรมากไม่ได้ครับ แทบไม่เห็นคนใช้แล้วนะครับ สำหรับธาตุลมเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ก็มีกันบ้าง เพราะว่ามันเรียนง่ายนะครับ มันเรียนค่อนข้างง่าย สำหรับใครที่ไม่อยากความต้องการยุ่งยากเนี่ยก็แนะนำว่าธาตุลมก็โอเคนะครับ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นกันเชียว โอเคครับ rank C นะครับ ต่อไปนะครับ ผมขอยกให้กับปราณ Thunder แล้วกันนะครับ ปราณ Thunder เนี่ย เพราะว่าปราณ Thunder เนี่ยมันเวลา PVP เนี่ย มันเร็วก็จริงนะ แต่ว่ามันตามตัวได้ค่อนข้างยากครับ หมายถึงว่าเราตามตัวเขายาก <laughs> เพราะว่ามันเร็วแล้วก็ ระยะของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้กว้างขวางอะไรมากนะครับทำให้การทำ combo เนี่ยค่อนข้าง ยากมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าทำเอาเท่แล้วก็สายฟ้าที่เท่ มันก็โอเคนะครับสำหรับ ท่า Thunder เนี่ยค่อนข้างเท่อยู่พอตัวเลยเดี๋ยวใครชอบความเท่เนี่ยแนะนำอันนี้มากๆเลยนะ โอเคครับ tier B ต่อไป อันนี้ผมจะเรียงเลยนะ เพราะว่ามัน B 5พอดีเนาะ tier B ต่อไปก็คือ ผมให้ปาน อะไรดีวะ ปานหมอกแล้วกันนะครับ ปานหมอกเนี่ยอยู่ประมาณ tier B ถึง tier A เลยนะ งั้นผมให้ไป A แล้วกันนะ tier B เนี่ยไม่มีแล้วกัน โอเคครับ ปานหมอกอยู่ tier A เพราะว่า หมอกเนี่ยเป็นหมอกที่จับตัวได้ยากนะครับ แถมบวก map <laughs> map ที่หมอกลงกระเท้าชั่นยันค่ำอะไรนักหนา มึงจะลงอะไรนักหนานะครับ ก็คือ หมอกเนี่ยแนะนำว่า damage แรงมากนะครับ ขนาดท่าแรกก็ถือว่าโกงชาวบ้านเขาแล้วเนาะ ถึงจะเป็นระยะใกล้ ใครที่ combo กับหมอกไปเนี่ย ผมแนะนำให้เรียนเป็นอย่างยิ่งเลยนะ ค่อนข้างโกงโคตรๆเลย โอเคนะครับ มาที่อยู่ต่อไปก็คือปานน้ำนะครับ ปานน้ำเนี่ยมันมีความโกงอย่างหนึ่งคือ การกระบวนท่าของมันเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างต่อเนื่องกันมากนะครับ ไม่ว่าจะยกขึ้นแล้วก็ฟันรัวๆ คือใครที่ได้ปานน้ำมาเนี่ยให้แนะนำว่าลองไปฝึกดูนะครับ เพราะว่าปานน้ำเนี่ยถ้า combo ดีๆเป็นเนี่ย ชุดเดียวตายได้เลยนะครับ แล้วปานที่จะอยู่ระดับ JS เนี่ยไม่หลบไปไหนเลยครับ ปานไฟฮะ <laughs> ไฟเนี่ยที่อยู่ JS เพราะว่ามันติด burn นั่นเองครับ ก็คือมันติดไหม้นะครับ ทุกครั้งที่การฟันของคุณแต่ละครั้งในเวลาที่คุณสูบปราณเนี่ย มันทำให้ติด burning นะครับ ก็คือติดไหม้นั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงนะครับ แล้วก็ท่าของมันเนี่ยสามารถ combo ได้นะครับ แต่ละ combo เนี่ยแรงแล้วก็ติดไฟด้วยนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับ ส่วนปราณที่เหลือที่ยังไม่เข้ามาผมยังไม่จัด tier เนาะ แต่ผมคิดว่าปราณตะวันน่าจะอยู่ tier S แน่นอนแล้วนะฮะ ก็คือสำหรับเท่านี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับ คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะ ใครไม่ชอบอะไรก็ ลองคอมเมนต์แล้วบอกความคิดเห็นของตัวเองดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย